เรามาสร้างบุญเราต้องการให้บุญของเราครบ เราให้ทาน รักษาศีลต้องเจริญภาวนาด้วย เพราะบุญที่จะเป็นบุญจริงๆก็ต้องลึกเข้าไปถึงหัวใจของเรา เคยมีคนมา มาพบกับท่านพ่อเฟื่องครั้งแรกท่านก็ถามว่าทำบุญที่ไหนมา ก็บอกว่าทำที่วัดนั้นวัดนี้ ท่านก็ย้อนถามเอาทำไมไม่ได้ทำที่ใจ คือบุญที่เขา ทิ้งตรงนั้นทิ้งตรงนี้ มันก็ดีหรอกแต่บุญที่จะถึงใจบุญที่จะช่วยเราได้จริงๆก็บุญในจิตใจของเราที่เราสร้างจากการภาวนา ที่เห็นว่าการภาวนานี่เป็นของที่เห็นแก่ตัวบางคนก็หาว่าคนที่นั่งหลับตาเอาแต่ตัวรอด แต่ถ้าเราอบรมจิตใจของเราให้ดีความโลภความโกรธความหลงก็ไม่มีอำนาจ สติก็มีอำนาจปัญญาก็มีอำนาจ เมื่อสิ่งที่ดีมีอำนาจในจิตใจของเราสิ่งที่จะออกมา จากกายวาจาของเราก็ต้องเป็นสิ่งที่ดี เหมือนกับว่าเราเป็นโรงงานผลิต วัตถุออกมา ถ้าประธานโรงงานเป็นขี้โกง ผลผลิตก็ต้องไม่ดี ถ้าเป็นคนซื่อตรงแล้วก็สอนคนทุกคนในโรงงานให้ซื่อตรง ผลผลิตก็ต้องออกมาดี เป็นสีแก่โลก เพราะฉะนั้นเราสร้างความดีภายในจิตใจของเราความดีนั้นก็แผ่ออกไป ก็ความสุขที่พระพุทธเจ้าสอนนั้น ไม่มีขอบเขต เราให้ทาน คนอื่นก็รับความดีจากเราไปเราเองก็ได้บารมีก็ทานบารมี เรารักษาศีลก็เช่นกันเราไม่ได้เบียดเบียนใคร ด้วยกายด้วยวาจา แล้วเราเองก็ได้บุญก็บารมี ศีลและบารมี อยู่ในโลกไม่มีภัยกับใคร ยิ่งเราภาวนา อบรมจิตใจของเราให้ ควบคุมความโลภความโกรธความหลงไม่ให้มันออกไปเพ่นพ่านรบกวนชาวบ้านเขา ความดีของเรามันแผ่ทั่วไป จึงเรียกว่าเป็นความสุขที่ไม่มีขอบเขต ไม่ได้สร้างความแตกแยกกัน ไม่เหมือนกับสุขทางวัตถุ แต่สุขทางวัตถุฝ่ายหนึ่งได้ฝ่ายหนึ่งต้องเสีย คือเกิดการทะเลาะกันบ้างกัน สารพัดอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่ อยู่ในโลกด้วยกันไม่ได้เพราะจะเอาของเขาเอาของเขา แต่ถ้าหากว่าเราผลิตความดีจากภายในของเราไม่มีใครเสียหาย มีแต่ดีทั่วไป จึงเรียกว่า ความดีของพระพุทธเจ้าความสุขที่พระองค์สอนให้เราแสวงหานั้น เป็นความสุขที่เป็นส่วนพิเศษ เราก็จะยินดีปฏิบัติหาความสุขในทางนี้ เพื่อความสงบสุขของเราเพื่อความสงบสุขของเราด้วย